และมีจำนวนนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์70%ขึ้นไป ท่านผู้บริหารอาจจะสงสัยว่าทำไมคุณครูเอถึงตั้ง 70 ต่ำจังเลยนะคะ คือเราจะทราบได้ว่าจากที่เราดูคะแนนผลโอเน็ตใช่ไหมคะ วิชาที่ค่อนข้างที่จะต่ำของประเทศไทยก็คือภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะไม่มีการตั้งสูงเกินไปจน เวอร์วังอลังการนะคะ เราก็จะมีการวิเคราะห์ก่อนว่าเทอมที่ผ่านมาในเทอมที่1นะคะ นักเรียนมีผลการเรียนเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ 60 รวมทั้ง2ห้อง เราก็เลยตั้งไว้ที่ 70 นะคะ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้เดินไปด้วยกันค่ะ ทีนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าเกณฑ์ระดับคุณภาพนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ70%ของนักเรียนจะผ่านเกณฑ์ม.4/1 จะได้ที่87.75% และม.4/2 ได้73.25% ซึ่งทั้งสองห้องนักเรียนผ่านเกณฑ์นะคะ ตามที่ตั้งไว้คือ70%แต่ทำไมถึงต่างกันทุกท่านรู้ดีค่ะ เพราะว่าห้องหนึ่งอาจจะเป็นห้องที่เรียนสายวิทย์คณิต เลยอาจจะมีความตั้งใจและก็บริบทสภาพแวดล้อมที่มีความพร้อมที่จะเรียนรู้มากกว่า4/2 เพราะว่า4/2 ก็เด็กค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมาโรงเรียนนะคะ อาจจะทำให้คะแนนตรงนี้น้อยกว่า4/1ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาลงเขียน
คลิกใส่คอม
ค่ะที่ใส่คอม โอเค ยังไม่ไปค่ะทุกท่านหิวข้าวไม่ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เชิงคุณภาพนะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือจะได้นวัตกรรมที่ใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียนในสถานการณ์ที่เราจะต้องใช้ในทั้งรูปแบบออนไลน์และก็ onsite นะคะ เพราะว่าเราอาจจะมีโควิดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็มีนะคะค่ะ แล้วก็นักเรียนม.4 นะคะ ที่เรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นตามที่โรงเรียนได้ แนะนำแล้วก็ ส่งเสริมให้คณะครูได้ตั้งประเด็นท้าทายเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนค่ะ แล้วก็อีกทั้งยังนักเรียนมีเจตคติที่ดีกับรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะได้ มีการประเมินความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็อยู่ในระดับที่มากนะคะ ตามที่ตั้งไว้ก็คือความพึงพอใจอยู่ที่ 4.6 ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในกิจกรรมการเรียนการสอนของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเราเลือก TBL มาใช้เพื่อกับประเด็นท้าทาย แต่ความเป็นจริงแล้วครูทุกท่านไม่มีใครใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบเดียวค่ะ เพราะว่าเราควรจะใช้รูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลายถูกต้องไหมคะ ถ้าเห็นจากภาพก็จะมีทั้งกระบวนการกลุ่ม กระบวนการ Cooperative learning ก็คือ ร่วมมือกันหรือมีการสาธิตนะคะให้นักเรียนเห็นหรือมีกิจกรรม role play นะคะที่จะเป็นกิจกรรมบทบาทสมมุตินะคะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้นะคะครูในกลุ่มสาระเราได้ช่วยกันแล้วก็มีการ PLC จนได้รางวัลของกลุ่มสาระเรามานะคะก็คือการแข่งขันสกิปที่ไปถึงระดับชาติในระดับม.ต้นและก็ระดับม.ปลายค่ะปรบมือให้กลุ่มสาระภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในผลงานของนักเรียนนะคะที่ ได้ทำช่วงออนไลน์นะคะที่นักเรียนทำผลงานส่งนะคะขออนุญาตนะคะ อันแรกนะคะจะเป็น ผ่าน TikTok นะคะเป็นบทเรียนที่นักเรียนเรียนในเรื่องของ how much is it นะคะการสอบถามราคานักเรียนก็จะอัดมานะคะ ค่ะ
Excuse me, I'm looking for a battery. Sure, we have battery. How much are they? They are $9 each. Okay, I will take one.
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นจำลองสถานการณ์ในการซื้อขายแบตเตอรี่นะคะของนักเรียนอาจจะมีพูดผิดพูดถูกแต่สิ่งแรกที่เราจะดูนะคะคือกระตุ้นให้เขาที่จะกล้าแสดงออกก่อนที่เราจะไปจับผิดเขาและหลังจากนั้นเราก็ค่อยจะทำการแนะนำแล้วก็พัฒนาเขาขึ้นไปนะคะส่วนอันนี้จะเป็นการแนะนำตัวครั้งแรกในการเรียนคือ
3 years old.
แนะนำตัวเองนะคะ
I was born on June 26, 2005. I'm from Chachoengsao. I have a pet. It is a cat. I don't like dogs because they are scary. My hobby is playing game. I live with my parents at บ้านศูนย์กลางโพตาก District หนองคาย My favorite subject is math. My favorite sport is football. My favorite day is New Year. I like to eat croissant. I have two brothers and one sister. I want to be an attorney. My phone number is 082709812 3. That's all about me. Goodbye.
ค่ะอันนี้ขอเพิ่มเติมนะคะอย่างคลิปอันที่สองนะคะจะเห็นได้ว่าจู่ๆนักเรียนจะไม่ได้ไปพูดเลยนะคะนักเรียนจะมีการฝึกเขียนสคริปต์แล้วก็ส่งทาง Google Classroom โดยคุณครูจะทำการตรวจเช็คให้ก่อนนะคะแล้วก็จะแก้กลับไปหลังจากนั้นเขาก็จะทำการฝึกซ้อมแล้วก็อัดคลิปมาส่งเรานะคะค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในผลงานของนักเรียนนะคะ ค่ะก็ในส่วนของประเด็นท้าทายดิฉันก็ขอจบการนำเสนอประเด็นท้าทายไว้เพียงเท่านี้นะคะท่านผู้บริหารอยากจะฟังในส่วนของส่วนแรกไหมคะหรือทุกท่านหิวข้าวแล้วคะ
พอละเอ๊ะแค่นี้ก็ซึ้งแล้ว
ได้นะคะ ค่ะได้ค่ะโอเคค่ะ
กลับมาตรงไอ้ความพึงพอใจดู เชิงคุณภาพ ชมเชยคุณภาพ
ค่ะ
4.6 นี่คือสเกลเท่าไหร่เต็ม
เต็ม5ค่ะจะมีเป็นเปรียบก็คือเขาเรียกตั้งเกณฑ์ระดับคุณภาพ
5 นะ อยู่ที่ 5นะ
ที่น้อยที่สุดน้อยปานกลางมากที่สุดค่ะ
5นะ อันที่สอง50นี่คือจำนวนอะไร
อ๋ออันนี้คือตั้งจำนวนที่
50 คนหรือว่า 50 จากเท่าไหร่
ใช่ค่ะ50 คน จากนักเรียนทั้งหมด73คนค่ะแต่ว่าอันนี้หนู มันขึ้นไปไม่หมด ใช่ค่ะ
50 20 5ประมาณนี้นะ ขอบคุณมาก
ค่ะ
เชิญท่านกรรมการทันชิตจิรนันท์
ครับเรียนท่านผู้บริหารนะครับ เท่าที่มาตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงวันนี้เนาะจนถึงเวลาเนี้ยก็เห็นพวกเรานะครับคณะพี่น้องเพื่อนครูหลายท่านนะครับ มีการได้นำเสนอในรูปแบบต่างๆชื่นชมนะครับชื่นชมในความตั้งใจและความหลากหลายของการนำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ว่าการเป็นใช้เทคโนโลยีมาใช้ในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งจะมองให้เห็นถึงในเรื่องของความตั้งอกตั้งใจ น้องเก้เป็นคนหนึ่งที่ได้รับคำชื่นชมและ ยอมรับจากคณะที่แปลว่าเป็นนักจัดกิจกรรมคนหนึ่งเนาะการเรียนการสอนก็คงจะสนุกสนานนะครับไม่ รู้ว่าไม่เบื่อถึงผิดไปก็หัวเราะได้อะไรประมาณนี้นะครับเราแก้สถานการณ์ ก็อย่างที่ว่านี่แหละการประเมินนั้นมีหลายรูปแบบไม่ใช่เฉพาะเรื่องของข้อสอบอย่างเดียวนะครับเด็กกล้าแสดงออก ก็ได้แล้วของครูประยุทธ์เด็กพัฒนาขึ้นจากขี้เลนิดๆก็อาจจะเป็นขี้เลหน่อยขึ้นนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องการจะให้เด็กนั้นได้กล้าแสดงออกในเรื่องของการทำกิจกรรมนะโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะ ก็อาจจะพูดสำเนียงเปิ่นๆแน่เงี้ยประมาณนี้นะ แต่ที่อยากจะฝากก็คือยอมรับว่าในเขตพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับศูนย์การค้าหรือแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเด็กสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้แต่อาจจะไม่เป็นประโยคแต่อาจจะเป็นคำผมได้ไป อนุญาตเนาะ อนุญาตก็จะพูดนะครับ ก็คือผมได้ไปเจออยู่วัดถ้ำ เทียนดิน อาจจะมีเด็กของประถม
ลงดูแล้วเพียง
นะครับ เขาจะมาเป็นไกด์นำเที่ยวในช่วงนั้นแต่พอมาทีหลังเวลาเขาพูดก็คือเขาจะพยายาม ใช้ตัวเนี้ย ศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยเข้าไปเสริมด้วยในบางส่วนนะครับเพราะว่าเขาต้องรองรับกับส่วนที่เขาจะได้ไปเมื่อเด็กที่นำเสนอเมื่อกี้มาจากจังหวัดฉะเชิงเทราใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเขาก็จะอยู่ในกลุ่มเขตพื้นที่ในการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็พยายามจะใช้ คำอาจจะเป็นประโยคแล้วเราก็คณะครูก็มาขัดเกลาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ดีครับ
ซื้อมาบ่
เยี่ยมนะ
ใส่
อยากเห็นรูปแบบหลายๆอย่างนะครับขอบคุณมากครับ
หมกที่หมก หมกกะทิ คุณครู
โทษนะครับ
จุฑามาศ นิลวันค่ะ
จุฑามาศใช่ไหมคะ ดูบุคลิกแล้วนะคะนักเรียนก็อยากจะเรียนด้วยอันนี้จากประเมินจากที่เห็นนะคะ ก็นักเรียนส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยจะกล้าแสดงออกในการพูดถ้าคุณครู ให้ speak แบบ ออก accent มากเกินไปนะคะแล้วก็ไปฟีดเด็กเกินไปอันนี้คุณครูคงไม่ใช่นะคะแล้วก็ เรื่องของการ ใช้ชีวิตประจำวันนะคะส่วนใหญ่ครูภาษาอังกฤษจะไปเอาเรื่องที่ไกลตัวเด็กมาพูด เอาเรื่องที่ใกล้ตัวเช่น ตลาด market โพนทองอะไรรอบๆตัวที่เด็กใช้อะค่ะ จะดีที่สุดนะคะ Hospital มันเคยไปไหมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วใกล้ตัวเด็กไม่ทราบนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปเอาภาพเดิมๆที่อยู่เหมือนของฝรั่งเขาอะค่ะมันไกลตัวเกินไป นะคะดูบุคลิกแล้วอยากเรียนด้วยค่ะ
ครับต่อ คอมเมนต์
พอสันให้กำลังใจน้องๆหน่อย
ไม่เลย อาจารย์จุฑามาศ นิลวรรณเนาะ ชื่นชมนะเก่งเก่งผมก็เคยเป็นครูภาษาอังกฤษอยู่ ถ้าได้เรียนกับอาจารย์จุฑามาศเด็กๆก็คงจะสนุกคงจะไม่เบื่อเนาะ โดยเฉพาะจริงๆนะม.ปลายเนี่ย เริ่มโตขึ้นมาแล้วเราจะเอาไปใช้ประโยชน์แล้ว เห็นอาจารย์นอกจากบุคลิกภาพที่เป็นคนสนุกสนานแล้วรูปแบบของการจัดการสอนก็หลากหลายนะได้นำนวัตกรรมนำโซเชียลมีเดียเข้ามา หลายๆอย่าง ก็น่าจะ ทำให้เด็กสนใจ เห็น นวัตกรรมของอาจารย์จุฑามาศเมื่อกี้เนี่ยที่ตั้งเป้าไว้ 70% จากที่ผ่านมาเนี่ย ก็ผ่านอยู่ประมาณสัก 60 ใช่ไหม แต่ดูจาก ผลที่ออกมาก็เกิน ก็เลยอยากจะถามหน่อยเนี่ยโดยธรรมชาติของวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย เป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยถูกกันกับนักเรียนไทย ต้องคนที่สนใจจริงๆถึง จะเก่งได้ แล้วพวกที่มันไม่ผ่านนะ ทำอย่างไรกับเขา แก้ไขปัญหา เด็กเหล่านั้นอย่างไรเอาสักหน่อยหน่อย
ถ้าก่อนอื่นนะคะสำหรับเด็กกลุ่มที่ไม่ผ่านอย่างแรกหนูน่าจะต้องไปศึกษาดูก่อนว่ากลุ่มที่ไม่ผ่านเนี่ยเหตุผลเกิดจากอะไรเช่นหนึ่งเขายังไม่มาโรงเรียนหรือเปล่าหรือกลุ่มอาจจะแยกจากกลุ่มค่ะกลุ่มที่ยังไม่มาโรงเรียนเลยหรือกลุ่มที่มาแล้วแต่ไม่ชอบรายวิชานี้เพราะเขาอาจจะไม่กล้าที่จะพูดอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปพูดคุยเพื่อสอบถามปัญหาเบื้องต้นก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้ช่วยเขาได้ถูกจุดเพราะเราเชื่อว่า นักเรียนแต่ละคนย่อมมีความแตกต่าง ค่ะแล้วก็คุณครูมีหน้าที่ที่ต้องจัดการเรียนรู้ให้ สนับสนุนการเรียนรู้ในความแตกต่างของเขาให้ครบทุกคนค่ะโดยที่เราจะไม่ทิ้งเด็กไว้ข้างหลังเพียงคนเดียวค่ะ
ดีมากดีมากเลยในฐานะเป็นครูภาษาอังกฤษด้วยกันเนาะ ก็ อยากจะแนะนำ หรืออยากจะ แสดงความเห็นตรงนี้นิดหนึ่งเด็กพวกนี้เนี่ยถ้ามัน ไม่ไหวจริงๆเราก็ปรับเกณฑ์ให้เขาลดเกณฑ์ให้เขาอย่าไปใช้เกณฑ์เดียวกับเด็กอื่นๆพยายามดึงให้เขาเข้ามาอยู่ ในห้องเราอยู่ในชั้นเรียนเราในกระบวนการของเรา แต่ว่าลดเกณฑ์เขามันเหมือนกับการ ตัดสินอิงกลุ่มเนาะอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณนะที่พัฒนางาน งานภาษาอังกฤษก็ขอให้ ครูจุฑามาศจะเป็น กำลังสำคัญ อีกแรงหนึ่งที่ส่งเสริม เด็กเราในด้านของทักษะภาษาอังกฤษต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้เจริญงอกงามประสบความสำเร็จกับชีวิต การ สอนการทำงานในฐานะครูภาษาอังกฤษนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ